พุทธเจ้าบอกสัตว์ต้องเมตตาสัตว์ด้วยกัน เพราะช่วงจังหวะที่จะเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยนะ โอกาสเขาจะลงอบายเยอะมากตามที่พุทธเจ้าตรัส 99.99% เหลือรอดมานิดเดียว แค่โยมเมตตาให้เขาได้ฟังคำพระพุทธเจ้าเอาเสียงเข้าไปในหูเขา แค่นั้นเองทุกอย่างจบแล้ว เขา จะมีอินทรีย์ที่แก่กล้าแล้วเขาจะทำในใจตามพระพุทธเจ้าเอง นะ แล้วเขาจะละสังโยชน์ห้าได้เกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพาน เราสร้างอริยบุคคลอีกจำนวนมากทำคนให้พ้นจากอบายได้อีกจำนวนมาก ถ้าเราช่วยกัน ไม่มีอะไรเสียหายเลย นะแค่โยมเปิดเสียงให้คนได้ยินได้ฟัง และอาการของการที่เราให้คนฟังคำตถาคตตอนใกล้จะตาย สิ่งที่เราสังเกตได้คือ ถ้าคนใกล้ตายนอนดิ้นทุรนทุรายจะหยุดดิ้นทันทีเลย เป็นเรื่องแปลกมากเขามีที่พึ่งเพราะทีแรกเขาไม่รู้เขาจะพึ่งอะไรขาดสรณะ พอฟังคำพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ย จะหยุดเลยโยม และคนที่มีอาการหายใจแรงฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย อาการหายใจจะสงบลงทันที จะเริ่มหายใจเป็นปกติ นะ การหายใจเขาจะเริ่มเป็นปกติเป็นจังหวะจนกระทั่งสงบ นิ่ง แล้วโยมจะสังเกตแทบไม่ออกเลยว่าเขาตายเมื่อไหร่เพราะว่านิ่งมาก นะก็จะนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเสียชีวิต นะ นี่เป็นอานิสงส์เลยที่โยมเห็นได้ชัดอาการของคนป่วยคนเจ็บก่อนจะสิ้นชีวิตเห็นชัดมากนะหลายศพแล้วที่เราเห็นมาอย่างนี้ ก็เลยอยากเผื่อแผ่องค์ความรู้ตรงนี้ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ศาสดาเราเองได้พูดได้บอกเอาไว้ และพระสูตรที่ขึ้นให้ในจอนี้เป็นพระสูตรที่เป็นของเก่า เป็นข้อมูลในพระไตรปิฎกฉบับหลวง ที่ทำในยุครัชกาลที่8ซึ่งพระไตรปิฎกฉบับหลวงที่ทำในยุครัชกาลที่8เอาข้อมูลมาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐที่ถูกทำในรัชกาลที่5เมื่อปี 2431 ถึง 2436 โดยนิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปที่มาที่วัดพระแก้วช่วยกันทำ และข้อมูลพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐในยุคร.5 ได้รับข้อมูลมาจากรัชกาลที่1